สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีรถยนต์อเนกประสงค์เป็นรถบ้านแบบครอบครัวมานำเสนอนะคะ บอกเลยว่าคันนี้หรูหราโดดเด่นและมีสง่าโฉบเฉี่ยวในทุกการเดินทางด้วยสมรรถนะการขับขี่ที่มีการทรงตัวที่ยอดเยี่ยมกับคันนี้เลยค่ะ Toyota Alphard 2.4 ปี 2012 นั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ มาชมความสวยงามด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ เริ่มจากไฟด้านหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ bi-xenon มาพร้อมกับไฟตัดหมอกค่ะ และในส่วนกระจังด้านหน้าครอบด้วยโครเมียมสีเงินขนาดใหญ่เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถนั่นเองค่ะ และที่พิเศษเลยด้านหน้ายังมีเซ็นเซอร์มาให้ทั้งหมดถึง 4 จุดด้วยกันเลยค่ะ มาต่อกันที่บอดี้ด้านข้างนะคะ ในส่วนด้านล่างเป็นล้ออลลอยขนาด 18 ถัดกันมากระจกนะคะ เป็นกระจกพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัว ตรงมือจับจะตกแต่งด้วยโครเมียมหรูๆเลยค่ะ และที่พิเศษนะคะ คันนี้ประตูเขายังเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองฝั่งด้วยค่ะ สามารถเปิดใช้งานได้สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ และตัวบอดี้ของเขานะคะ เป็นรถตู้ VIP ขนาดใหญ่เป็นรถแบบครอบครัวนะคะ มาด้วยสีขาวซึ่งเป็นสีที่ให้ความปลอดภัยมากที่สุดในบรรดาของสีรถทั้งหมดด้วยค่ะ มาต่อกันที่ภายในห้องผู้โดยสารฝั่งคนขับนะคะ บอกเลยว่าทัศนวิสัยในการมองเห็นถือว่าดีทั้งคันเลยค่ะ และเบาะของเขามาด้วยสีเบจนั่งได้สบายๆเลยค่ะ และในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะคะ มาด้วยโทนสีดำค่ะ ตรงกลางมีหน้าจอมาให้ตรงนี้เราสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ แล้วก็เล่นเพลง music ต่างๆ ได้นะคะ ในส่วนของถัดกันมาในส่วนของแอร์ค่ะ ก็จะเป็นแอร์แบบ dual zone แยกซ้ายขวาอิสระ และเกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ แล้วก็ในส่วนของฝั่งคนขับค่ะ ก็เป็นพวงมาลัยค่ะพวงมาลัย multifunction สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้ปรับโหมดต่างๆ ได้จากตรงนี้นะคะ และด้านหน้านะคะก็ยังสามารถ control เปิดประตูนะคะ สไลด์ไฟฟ้าได้จากด้านหน้าตรงนี้สะดวกสบายมากๆเลย ด้านบนนะคะก็ยังมีมูนรูฟเพิ่มความโล่งโปร่งสบายให้กับภายในรถอีกด้วยค่ะ มาค่ะมาต่อกันที่ด้านหลังห้องผู้โดยสารนะคะ ต้องบอกเลยว่า VIP สุดๆเลยค่ะอย่างเบาะของเขานะคะพรีเมียมระดับสูงเลยทีเดียวเพราะว่าเหมือนกับเบาะที่ยกจากโซฟาเกรดคุณภาพนะคะ มาตั้งไว้ที่นี่เลย แล้วก็เป็นเบาะนุ่มๆมาด้วยสีเบจนะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าได้ด้วย ด้านบนหัวหมอนนะคะ จะเป็นหัวหมอนแบบมิกกี้สไตล์ความหรูหราเลยทีเดียว และที่พิเศษสำหรับคันนี้ที่ไม่เหมือนกับคันอื่นๆเลยนะคะ เบาะของเขาเป็นเบาะปรับนวดได้ทั้งคันค่ะ ไม่เว้นแต่ฝั่งคนขับเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนด้านบนก็จะมีซันรูฟมาให้นะคะ เพิ่มความโล่งโปร่งสบายขึ้นมาอีกนะคะ และที่พิเศษด้านบนอีกค่ะ ก็จะมีหน้าจอขนาดใหญ่มาให้นะคะ เราสามารถเปิดดูหนังฟังเพลงได้เพลิดเพลินตลอดทุกการเดินทางและที่สำคัญนะคะ ถ้าอยากจะแยกจอนะคะ เราก็ยังมีหน้าจอแยกซ้ายขวามาให้อีกค่ะ ไม่ต้องแย่งกันเลยค่ะ ถ้าภายในนะคะต้องบอกเลยว่าหรูหราสุดๆเลยค่ะ ซึ่งเรายังสามารถปรับแสงไฟ Ambient Light ได้ถึง 8 ระดับด้วยกันเลย รับรองได้เลยว่า ถ้าใครที่ได้คันนี้ไปนะคะ คุ้มสุดคุ้มอย่างแน่นอนบอกเลยว่า เป็นรถครอบครัวที่มีความสุขสนุกกันทั้งครอบครัวตลอดทุกการเดินทางอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าใครที่สนใจนะคะ บอกเลยว่าฟรีดาวน์กันไปเลยค่ะ ออกรถ0 บาทจัดเครดิตได้เต็มนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปสุดอีกด้วยค่ะ รวมมูลค่าชุดแต่งแล้วไม่น้อยไปกว่า 500,000 บาทเลยทีเดียวค่ะ แถมยังมาในราคาเบาๆเพียงแค่ 899,000 บาทเท่านั้นสำหรับท่านใดที่สนใจสามารถเข้ามาชมรถ และทดลองขับได้แล้วทุกวันที่ Open Road ค่ะ